สวัสดีครับ วันนี้บ่าวป้อมมีข่าวเกี่ยวกับเรื่อง อะไรที่เป็นดังๆเรียกว่าเป็นคลิปไวรัลบนโลก TikTok นะครับเลยทีเดียวที่มีการแชร์ภาพจากกล้องวงจรปิดเหตุการณ์หนึ่งที่คุณป้าเดินมาขุดต้นไม้หน้าบ้านแบบไม่ได้ขอจนกลายมามีปากเสียงกัน เรื่องราวดังกล่าวถูกแชร์โดยผู้ใช้งาน TikTok นะครับ เขาได้โพสต์คลิปกล้องวงจรปิดคลิปหนึ่งเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดได้เห็นว่ามีคุณป้าคนหนึ่งเดินมาขุดต้นไม้ที่เขาปลูกเอาไว้และเอาไปเลย จนตนนั่งอยู่ตรงนั้นพอดีจึงเข้าไปห้ามโดยคลิปดังกล่าวก็ได้โพสต์ว่างงไปดิ งงไปดิสตันไป5วิป้าลักทอก โดยคลิปดังกล่าวก็มีผู้เข้ารับชมถึง 1.3 ล้านทีเดียวนะครับจากคลิปดังกล่าวถูกแชร์เป็นไวรัลแล้ว เขายังได้มาอัปโหลดคลิปเล่าเรื่องราวอธิบายทั้งหมดโดยเขาเล่าให้ฟังว่าในขณะเขานั่งซักไม้ถูพื้นอยู่เพื่อจะนำมาเช็ดถูทำความสะอาดร้าน ในขณะนั้นมีป้าคนหนึ่งเข้ามาในตอนแรกป้าได้เดินไปร้านขายชาข้างโดยเธอจะไปเอาต้นไม้ที่ร้านชาแต่ทางร้านชาไม่ได้ให้เธอจึงบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวมาเอาร้านนี้ก็ได้ก่อนที่จะเดินมาร้านของเขา พอมาถึงป้าก็มาแหวกต้นไม้ก่อนจะดึงต้นไม้ขึ้นมาแล้วพูดว่าต้นไม้ราคาเท่าไหร่ ด้วยความตกใจเขาว่าต้นไม้ของเขาซื้อมาปลูกไม่ได้มาขายเขารดน้ำทุกวันอยู่ดูมาดึงต้นไม้คนอื่นโดยไม่บอกกล่าวแบบนี้มันไม่ถูกแล้วบอกให้คุณป้าเอาต้นไม้ไปปลูก ใหม่เหมือนเดิมคุณป้าก็ จับ ต้นไม้ทิ่ม เข้าไว้ ไม่ทำดีๆไม่เอาดินกลบเขาจึงโวยวายขึ้นมาว่ามาทำของให้คนอื่นเสียหายแบบนี้ไม่ได้สักพักก็มีลูกชายของคุณป้าเดินมาแต่งตัวดีขับรถยี่ห้อหรูเข้ามาขอโทษคุณจอร์จมาปลูกต้นไม้กลับให้แทนแม่ของตัวเองส่วนคุณป้าไม่มีการขอโทษสักคำเรื่องราวทั้งหมดก็มีประมาณนี้เขาเลยมาเล่าสู่กันฟังที่ปิดคอมเมนต์ในคลิปกล้องวงจรปิดเพราะไม่อยากให้เรื่องใหญ่โตซึ่งก็มีผู้คนมาแสดงความคิดเห็นและแซวความตลกใจและเล่าอย่างออกรสของพี่เขาอย่างมากมาย นะครับเหมือนตามพาดหัวครับว่าถ้าป้าจะรักเจ้าของนั่งเฉยๆป้าก็รัก <laughs> ประมาณนี้นะครับก็เป็นเรื่องราวหนึ่งที่บ่าวป้อมเอามาเล่าสู่กันฟังนะครับเดี๋ยวถ้ามีข่าวใดเด่นๆจะนำมาให้ FC ทุกท่านได้รับชมรับฟังอีกรอบนะครับแล้วพบกับบ่าวป้อมในข่าวต่อไปสวัสดีครับ